อัปเดตเรื่องลูกหน่อย
เพื่อนนายแล้วคุณแอร์ยังไงคะ
ก็อยากจะตามอยู่ ก็อยากกำลังแบบว่ากำลังจะตามคุณดิวไป
เออ
ดูฤกษ์ดูยามแล้วกำลัง้จะวางไข่เร็วๆนี้ค่ะคุณพี่
โอ โอ้
วางไข่
วางไข่
วางไข่เร็วๆนี้ฝากอะเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ก็คือเหลือแค่แบบว่า ตอนนี้อยู่ในกระบวนการของการเช็คแล้วแหละว่าที่เราผสมไข่ไปเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ไง
เออ ยังไงทำไม
ไม่ได้ธรรมชาติ
ไม่ธรรมชาติธรรมชาติได้ไงหน้าก็ไม่ธรรมชา
โอ้
ติ
ย
คุณพี่
ทำไมมันเผื่อมันไม่มีหวังเหรอธรรมชาติ
ไม่ต้องธรรมชาติเลย
แม่ไม่เอาลุ้นหน่อยเหรอ
อ่ะ
ไม่ต้องลุ้นก็คือ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวบอกรับรองอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได
เออ เออ plan
อยากได้แบบไวๆ
้
มัน
อย่างนี้เหรอ
plan มันเมื่อไหร่เร็วๆนี้ไหมเดือนนี้หรือ
เร็วๆนี้ขอไปเที่ยวอีก
อ๋อ
ขอไปเที่ยวอีกสักหนึ่งทริป
อ๋อ
อ่ะสองทริปก่อนสองทริปก่อน
อ่า
เออ
เออ
เรารู้สึกว่าเพราะว่าหลังจากที่สมมติเรามีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วอะค่ะมันไม่สามารถแบบเดินเหินหรือไปเที่ยวต่างประเทศเพราะว่าในช่วง3 เดือนแรกเนี่ยมันเป็น
อืม อ๋อ
มันต้องฉีดเข้ามา
ช่วงที่แบบ
อืม
คือคุณหมอเขาก็กังวลว่าเผื่อมีอะไรฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยจะได้มาโรงพยาบาลได้ง่ายกว่าอะไรแบบเนี้ย
ในปีนี้เนาะ
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ทัน
ปีหน้าต้นปีหน้านะคะ
ใส่ประมาณแบบปลายปี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็จะเที่ยวก่อน
แสดงว่าสองทริปนี้คือเดี๋ยวม้วนเดียวจบเลยเหรอสองทริปที่จะ
ม้วนเดียวจบ
ใช่ก็เดี๋ยววันศุกร์นี้แล้วค่ะจะไปเกาหลีพาครอบครัวของทั้งสองบ้านเนี่ยไป
มวนเดียว
ค่ะ
อ่า
เที่ยวกัน18คนเลย
เอา
อันนี้คือทริปใหญ่จัดให้แบบว่าคุณพ่อคุณแม่
เออ
คุณพ่อคุณแม่
ก่อนครอบครัวที่บ้านส่วนอีกทริปหนึ่งก็อาจจะไปแบบแก๊งเพื่อนแก๊งเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะได้แบบสวีทกัน
อ่า
เออ
เออ
เพราะว่าเอาตั้งแต่แบบว่าโควิดมาเราก็ยังไม่ได้มีเวลาแบบว่าได้ไปเที่ยวแบบสวีทสวีทกันเลย
เออ
แต่ถ้าเกิดมันปุ๊บปั๊บธรรมชาติได้มาทำไงครับพี่
อืม
ไม่หรอกไม่หรอก
อ๋อ
สักนิดนึงอะไร
เขาวางแผน
ไม่หรอก
อย่างเงี้ย
แสดงว่าวางแผนมาดีแล้ว
วางแผนอย่างดีคือทุก
อ๋อ
จัดสรรวันเวลา
อย่าง
เออ
ดีใช่ไหมแม่
ถูกต้องคือเราแบบว่าพยายามแบบจัดเรียงแบบทุกอย่างแล้วแล้วเรารู้แล้วว่าปีหน้าพอสมมติว่าท้องเสร็จ3เดือนเสร็จปุ๊บมีทริปเที่ยวแล้วนะ
เออ
อืม
อ่า
คือเราจะต้องเรารู้เราจะต้องวางแผนแล้วเพราะว่าหลังจากนั้นเห็นมีแต่คนบอกว่าแบบ
เออ
ลูกออกมาก็เดี๋ยวเที่ยวไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้ไงเราก็เลยพยายามแบบจัดทำให้ทุกอย่างมันแบบลงตัวมากที่สุด
สรุปสรุปท้องนี้เอาชัวร์หรือเอาเฮงเอาปังสำหรับลูกเนี่ย
สำหรับลูกเนี่ยก็ดูฤกษ์หมดแล้ว
อืม
ก็ใครก็ไม่รู้ก็มาบอกว่าแบบว่าคลอดปีหน้าช่วงดูนู่นดูนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยเธอ
มันจะปัง
เออเออเออ
เคยอ่านใช่ไหม
เออ
ฉันก็แบบอุ้ยไล่อ่านใหญ่เลยอุ้ยตรงไหนเราต้องเริ่มวางไข่เมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
โอ้โห
เออ
ศึกษาก็คือเอาหนาเพื่อความมั่นใจจริงๆมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนั่นแหละอะไร
เออ อ่
อันนี้เลือกเพศด้
อย่างเงี้ย
า
วยไหมครับ
เออ
โอ๊ยไม่ยังไม่อยากพูดเลยอ่ะ
อ๋อ
มันต้องจิ้มหน่อยจิ้มหน่อย
มันก็จะไม่ยังไม่บอกได้ไหม
เออ
เผื่อว่าแบบมันมีอุบิเหตุใดๆไม่ได้แปลว่าใส่ไปแล้วมันจะอยู่อะไรอย่างงี้ถูก
เออ เออใช่หรือหญิงดี
เอา
ไหม
คะ
ใช่ ก็อยากได้ทั้งคู่นั่นแหละ
อ๋
แสดงว่า
ชายหรือ
เอาแฝดไปเ
อ
ชายหรือหญิงก็ได้แต่ว่า
ลย เออ
ยังไงก็ต้องมียังไงก็ต้องสองเพศอยู่แล้ว
เออ
โอเครอข่าวดีเนาะ
เราได้เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะอาถ่ายรูป
ขอบคุณนะคะ
แฝดเลยเนอะที่เดียว
แอร์
อยากได้แฝด
อยากได้แฟร์
แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าแบบใส่สองแล้
เราจะ
วจะได้
จะได้มา
ได้
สองไงใช่ไหม
เลย